สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสองล้อรีวิว วันนี้ครับพี่ตีจะพาทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Continental GT ห้าสามห้า รถคันนี้ครับ มาในปีอะไร ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับของแต่งด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากทราบว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนและแต่งอะไรบ้าง มาชมมาเลยครับมา รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าสิบสามจุดหก กิโลเมตรแท้กุญแจนะครับนี่เป็นกุญแจเดิมติดรถมาจากศูนย์แผงคอบนเดิมสวยนะครับคันนี้เป็นแฮนด์แต่งแฮนด์เป็นแฮนด์จับโช้คมานะฮะนี่เห็นไหมครับประกับคันเร่งครับตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับทรงกลมนะครับนี่นะครับเป็นกระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับไม่ใช่กระจกเดิมนะครับมือคลัตช์เดิมไม่มีคดไม่มีงอรวมถึงมือเบรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสีถังเดิมโรงงานทั้งคันนะครับมาพร้อมสติ๊กเกอร์นะครับจาก ศูนย์แบบนี้เลยนะครับซึ่งบ่งบอกถึงรุ่นรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือ Continental GT ห้าสามห้า คันนี้มาพร้อมกับเบาะนั่งแต่งนะครับเบาะเดิมมีไหมวินเบาะเดิมที่เป็น ที่เป็นตูดมดก็มีมาให้ด้วย มีบังโคลนหลังด้วยนะครับผมอ่ะมาส่งด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยนะครับถ้วยเรือนไม้นะครับไม่มีรอยล้มรอยแตกร้าวนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับ อ่าแกนโช้คหน้าครับไม่มีตามดไม่มีรั่วซึมนะครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับในส่วนของยางหน้ายังคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์อยู่นะฮะ คันนี้เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับผมดุมล้อเดิมสวยกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินนะครับเห็นไหมฮะ ในส่วนของหน้าเครื่องคันนี้ครับมาดูที่คอท่อก่อนคอท่อเดิมสวยใสนะครับแล้วก็ดูหน้าเครื่องนะฮะแห้งขาวใสสะอาดไม่มีหยดเยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะในส่วนของฝาวาล์วคันนี้นะครับฝาวาล์วเดิมไม่มี ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับคีบเครื่องเต็มนะครับไม่มีแตกหักนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาเป็นแข้งเดิมนะครับไม่มีการปัดเงาหรือเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเห็นไหมฮะตามจุดเชื่อมต่างๆก็จะไม่มีเรียกว่า รอยเยิ้มจากน้ำมันเลยนะครับต้องบอกว่าเนียบใสสะอาดจริงๆสำหรับคันนี้และคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่ง Made in Thailand จะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ รอบเดินเบานิ่งนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงอัตราเร่งกัน โอ้โห มาเป็นลูก นี่ครับ อัตราเร่งดีครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ นี่ครับรอบเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์นิ่งนะฮะนี่ โอเค สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะแล้วก็คันนี้ครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับ ล้อหลังครับเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังเดิมติดรถมาจากศูนย์คันนี้เป็นท้ายสั้นแต่งนะครับพร้อมกับไฟเบรกหลังเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับคันนี้มาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเราซื้อทั่วประเทศเลยนะฮะ มาในส่วนของฝั่งซ้ายคันนี้นะครับ จานเบรกด้านหลังเต็มนะครับผมเห็นไหมฮะจานเบรกด้านหลังเต็มนี่ นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาอ่ะขอขออภัยครับสวิงอาร์มฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มรอยแทกด้านข้างเลยพักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักนะครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอแคมเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ ฝาวาล์วครับฝาวาล์วเดิมไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวครีบเครื่องเต็มนะครับไม่มีแตกร้าวแน่นอนเห็นไหมฮะ คันนี้มาพร้อมกับขาตั้งคู่ด้วยนี่ขาตั้งคู่ก็มีมาให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันหน่อย แห้งใสสไตล์ Thundersuperbike พระรามห้าแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับ อ่าคาลิปเปอร์ด้านหน้านะครับจาก Brembo นะครับติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับขอบแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆนะครับผมเพราะนี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้า ROYALENFIELD นะครับ Continental GT ห้าสามห้า คันนี้ต้องบอกว่ารถคันนี้ครับสภาพสวยใสป้ายแดงเป็นรถใช้มือเดียวใครหาอยู่สำหรับรถรุ่นนี้ออปชั่นแบบนี้การแต่งสไตล์แบบนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วเจอกันที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้าขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ